Longboard Dancing สาม Basic Trick ก่อนที่จะฝึกทั้งสาม trick นะครับ ควรจะมี basic การไถ การยืนบนบอร์ด แล้วก็การเบรกให้คล่องก่อนนะครับ หนึ่งแปดศูนย์ step
สำหรับท่า หนึ่งแปดศูนย์ step นะครับ ก็ จะเป็นท่า basic ในการเล่น longboard dance นะครับ ผมจะสอนแยกนะครับ step เท้าแล้วก็ upper body ครับ ลากเท้าหน้ามาที่ขอบแผ่นครับ แล้วก็กดน้ำหนักลงไปที่เท้าหน้าครับ แล้วก็ค่อยหมุนตัวนะครับ ลากเท้าหน้ามากดน้ำหนักนะครับ อย่าลืมกดน้ำหนักก่อนที่จะหมุนตัวนะครับ นะครับ ทีนี้เรามาดู upper body บ้างครับ ตอนที่เราลากเท้าเข้ามาใช่ไหมครับ เรากดน้ำหนักลงไปครับ เห็นไหมครับ เข่าจะงอเล็กน้อย แล้วก็ค่อยบิดไหล่ครับ ใช้การบิดไหล่ เดี๋ยวเท้ามันอ้อมมาเองครับ เดี๋ยวเท้ามันตามไหล่เรามา ลากไปที่ขอบแผ่นนะครับ อย่าลืมกดลงน้ำหนักครับ กดลงน้ำหนักเสร็จปุ๊บ บิดไหล่ พอบิดไหล่ปุ๊บ เดี๋ยวเท้ามันตามมาเองครับ upper body จะทำให้เราเล่น relax ขึ้นครับ อันนี้ก็จะเป็นเป็นทริคที่ผมใช้ฝึกอยู่นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ
สามหกศูนย์ step
ท่านี้ก็เป็นท่า basic อีกท่าหนึ่งที่เล่นแล้วสนุกดีครับ พอวางเท้าที่พร้อมเล่นนะครับ คล้ายๆกับ หนึ่งแปดศูนย์ step ครับ ลากเข้ามาเหมือนกันครับ กดลงไปเหมือนกันครับน้ำหนัก แล้วก็กดแต่ห้ามยกเท้านะครับ ให้ใช้วิธีการบิด บิดข้อเท้าหมุนตามนะครับ พยายามทิ้งน้ำหนักที่เท้าตรงกลางแผ่นไว้นะครับ อันนี้ส่วน upper body นะครับ กดลงไปเห็นไหมครับ แล้วก็ไหล่เปิด บิดไป เดี๋ยวเท้ามันตามไปเองครับ เท้ายังคงอยู่ตำแหน่งเดิมครับ แล้วใช้บิดเอาครับ แต่น้ำหนักยังอยู่ที่เท้าที่บิดนะครับ เท้าที่อยู่ตรงกลางแผ่น แล้วก็เปิดไหล่บิดไปครับ จิกตรงอุ้งเท้าลงไปครับ แล้วก็บิดเท้าตรงกลางแผ่น ลองเอาไปฝึกเล่นดูนะครับ
Ghostride
ส่วนท่าต่อไปเป็นท่า Ghostride ครับ เป็นท่าอยู่ในโหมดของ Transition นะครับ ลาก step หนึ่งแปดศูนย์ครับ แต่ยืนที่กลางแผ่นแล้วก็กดน้ำหนักเหมือนเดิมครับ ตวัดเท้าข้ามไปกระโดดลงข้างแผ่นแล้วก็ขึ้นมาครับ เรามาดู upper body ครับ จุดที่สำคัญมากนะครับ เท้าหน้าลากตรงกลาง เสร็จปุ๊บกดลงน้ำหนักครับ เท้าหลังกวาด ดู upper body ครับ upper body ผมพยายามหมุนเข้ามาหาแผ่นเห็นไหมครับ ตอนกระโดดลงหมุนตัวเข้ามาหาแผ่นเสมอ เปิดไหล่เข้ามาหาแผ่น แล้วเราจะ landing ได้ง่ายครับ